สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จอดรถที่น้ำตกขุนกรณ์นะครับ น้ำตกขุนกรณ์ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมน้ำตกขุนกรณ์นะครับ เราไป เที่ยวชมน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ที่จอดรถนี่จากที่นี่ปุ๊บก็จะ เป็นทางขึ้นเดินขึ้นนะครับ ทางเราก็ยังไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ นี่เป็นห้วยขุนกรณ์นะครับ นี่จะมีทางขึ้นตรงโน้นครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูสักหน่อย ว่าน้ำตกแห่งนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันนะครับ นี่เป็นป้ายบอกทางนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม พอดีเขาไม่ให้รถเข้าไป ที่จริงทางรถมันขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่า ให้จอดรถอยู่ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูกันนะครับ ไปดูไปชมบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงจุดนี้สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะ แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็ต้องระวังคิดว่า ต้องระวังนะครับ ขึ้นไปชมกัน ครับตรงนี้เราเดินขึ้นมาถึง ทางเข้าน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศนะครับ นี่เป็นข้อห้ามต่างๆนะครับที่เขา นี่เป็นข้อห้ามนะครับ ของสถานที่แห่งนี้นะครับ เราก็จะไปชมนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเล็กๆนะครับ ที่เขาตกแต่งมา เดี๋ยวจะเข้าไปชม ที่น้ำตกจริงๆ จากทางเข้ามานะครับ นี่เป็นแผนที่นะครับ แผนที่ของสถานที่นี้นะครับ จุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมที่น้ำตกก่อนนะครับ จากนี้ไป 1,400 เมตรนะครับ ประมาณ 1 กิโลกว่าๆนะครับ แต่เขาให้แนะนำไปทางนี้ก่อนเราก็ไปทางนี้ก่อนนะครับ ตรงนั้นจะมีปลาธรรมชาตินะครับ ให้เราดูผ่านๆ ก็จะไปให้ เร่งฝีเท้าหน่อยนะครับ เดินให้เร็วขึ้น บันไดธรรมชาติ ห้องธรรมชาตินะครับ ปีกแห่งพฤกษา นี่เป็นชื่อของสถานที่นี้ครับเขาตั้งเป็นชื่อจุดๆมันเป็นน่าจะเป็น ป่าธรรมชาติที่มี ต้นไม้หลากหลายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ จุดที่5นะครับ โอ้โหแมลงเยอะมากนะครับ จากนี้ไป 1,200 เมตรนะครับ1 กิโล 200 เมตรนะครับ แล้วเราก็มาบรรจบกับทางหลัก ตอนนี้ เราต้องผ่าน ป่าไผ่นะครับ ยังไม่ถึงนะครับ เราก็ เดินมาถึงที่นั่งพักนะครับแต่ยังไม่ถึงนะครับ น่าจะเราอีกสัก800 เมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ เราเดินมาตั้งไกลแล้วนะครับ น่าจะใกล้แล้วมั้ง โอ้เดินขึ้นมาไกลเหมือนกันนะครับ จากที่จอดรถนี่เราเดินขึ้นมากิโลกว่าๆแล้วยังไม่ถึงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะใกล้แล้วนะครับ คาดว่า ตอนนี้เหลืออีก20 เมตรนะครับ โอ้กว่ามาถึงนี่ก็ หอบเหมือนกัน ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับ เห็นน้ำตกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใกล้ๆนะครับ นี่ก็จะไปเห็นพร้อมๆกันนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่น้ำตกขุนกรณ์นะครับ มีคนเล่นน้ำอยู่ โอ้สูงมากเหมือนกันนะครับ มีคนมาเที่ยวอยู่นะครับ นี่คือน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ที่เรามา จากที่จอดรถนะครับ ขึ้นมาที่นี่น่าจะราวๆเกือบ2 กิโลนะครับ ประมาณ1,800 เมตรนะครับ ขึ้นมาถึงที่นี่นะครับ เป็นน้ำตกสูงเหมือนกันนะครับ สูงมากเหมือนกันนะครับ ก็สูงน่าจะราวๆ50 เมตร ประมาณ 60-70 เมตรนะครับ คือน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ที่เรามาเที่ยวชมวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ มีคนมาเที่ยวอยู่ส่วนหนึ่ง ก็เขามีจุดชมวิวให้ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศ นี่นะครับ สูงประมาณ 70 เมตรนะครับ น้ำตกขุนกรณ์นะครับ มีอยู่ชั้นเดียวนะครับ ก็เข้ามาไกลเหมือนกัน เข้ามายากเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ มีคนมาเล่นน้ำอยู่ ช่วงนี้เรามาช่วงหน้าฝนน้ำก็มีประมาณนี้ ถ้าเป็นหน้าร้อนน้ำน่าจะน้อยกว่านี้นะครับ ครับ และนี่คือน้ำตกขุนกรณ์นะครับ ที่เรามาชมในวันนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เราจะเห็น เป็นน้ำตกที่สูง 70 เมตร มีชั้นเดียวนะครับ ชั้นเดียวที่สูง 70 เมตร ก็สูงเหมือนกันนะครับ บรรยากาศดีหน่อยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำตกขุนกรณ์นะครับ นี่เรามาก็มีคน มีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำอยู่นะครับ เราไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆ ก็ดูได้ประมาณนี้นะครับ ก็ดีนะครับ ประมาณนี้บรรยากาศดีอยู่นะครับ แต่หน้าฝนนี่ก็อันตรายหน่อยครับ เพราะว่าท่านเดินมาไกล เพราะฉะนั้นใครที่จะมาช่วงหน้าฝนก็ต้องดูสภาพอากาศให้ดีนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ กลับไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ